วันนี้ก็เป็น อีกงานหนึ่ง อีกกิจกรรมหนึ่ง ภาษาฝรั่งเรียกว่าอีเวนต์ เป็นอีกอีเวนต์หนึ่ง ที่เกิดขึ้นที่นี่ นครลำปาง ที่เกิดที่นี่ขึ้นที่นี่ณข่วงนครลำปาง ศูนย์รวมของกิจกรรมศูนย์รวมของคนลำปางศูนย์รวมของศิลปวัฒนธรรมและศูนย์รวมของพลังพี่น้องประชาชนที่สร้าง คุณงามความดีแล้วก็สร้างสรรค์ศิลปะและก็กิจกรรมที่ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนตลอดจนความสุขของพี่น้องประชาชนชาวนครลำปางที่ได้เสพจากกิจกรรมต่างๆที่เราได้จัดขึ้นในบริเวณนี้ วันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่พวกเราพี่น้องประชาชนทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่าน ศิลปิน หรือว่าครูสอนศิลปะ นักเรียนนักศึกษา ที่มีความ นิยมชมชอบ แล้วก็สนใจในเรื่องของงานศิลปะ ก็จะได้เสพความสุข จากความสุนทรีของ ชิ้นงานผลงาน ของศิลปินของเราชาวลำปางและชาวล้านนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูศิลปะ ที่เราเรียกว่าเป็นฝีมือของครูศิลป์ แผ่นดินล้านนาที่มาจัดในวันนี้เราอาจจะเรียกว่า ล้านนาของเรานี่เป็นถิ่น ที่อุดมไปด้วย มรดกวัฒนธรรมอุดมไปด้วยภูมิปัญญาและอุดมไปด้วยศูนย์รวมของศิลปะที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม แล้วก็ยิ่งตื่นเต้นใหญ่วันนี้จะได้ฟัง มุมมองของศิลปิน มาพูดถึงเรื่องเสน่ห์ลำปาง ผ่านงานศิลปะผ่านสายตาของศิลปินแล้วมาเล่าให้เราฟังว่าศิลปินทั้งหลายก็มองลำปางเป็นยังไงลำปางมีเสน่ห์ตรงไหนลำปางน่ารักยังไงลำปางเนี่ย สามารถสะท้อนออกมาได้อย่างไรบ้าง แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้รับฟังการเสวนาตรงนี้
นะเจ้าการวาดภาพของอาจารย์ประวินวัดดำรงทรัพย์
ผมไม่ได้เรียน แต่พอผมทำลักษณะนี้ปุ๊บมันพื้นบ้านที่เป็น abstract พื้นบ้านที่เป็นเซอร์อย่างเงี้ย คนที่มันดูมันบอกไม่ใช่ไม่ใช่บอกจริงๆผมเขาก็ไม่เชื่อบอกผมไม่ได้เรียนก็ไม่เชื่ออย่างเงี้ยแต่เราก็เรียน ตลอดเวลาไง เพราะการเรียนมันไม่จำเป็นต้องอยู่ใน
พอดีเด็กที่มาเรียนดูเขาซื้อสี ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้สีวินเซอร์หลอดเป็นร้อยหรอก ใช้แค่ Master Art กล่องละ50 บาทเนี่ย เราก็สามารถสร้างงานออกมาได้ แล้วสีมันทนพอๆกับ
มันไม่ต่างกัน
ไม่ต่างนะผมก็ paint ให้เขาดู ก็ดูว่ามันไม่ได้ต่างเลย แถมมันยังให้ความรู้สึกดีๆกับเราได้
ให้มองในภาพรวมว่าลำปางคือตรงนี้นะครับผมแฝงตัวตลกคือหมีแพนด้าที่น่ารักน่ารักแบบนี้ นะฮะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
เป็นไอ้โฟลิออกไซด์ ก็คือหินลูกรังนะฮะ คือหินลูกรังกับพื้นมันจะเป็นเครื่องอบเข้าถ้าไม่มีเครื่องอบเข้ามันจะออกมาเป็น เอฟเฟกต์ ก็คือมาจาก ลูกรัง